ไมค์คาศาสตร์ความสุขกับเจ้า Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล สีเทาปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นนะฮะที่สำคัญนะครับราคาโคตรจะถูกนะครับประหยัดจากป้ายแดงไปเกือบ สองแสน นะฮะราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยนะฮะให้ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับใช้เงินจองเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะจ๊ะ สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมนะครับก๊อฟไมค์คานะครับกับการรีวิวรถฉบับเต็มนะครับกับเจ้า Suzuki Swift นะฮะ หนึ่งจุดสอง จี แอล คันนี้นะครับเป็นรถสีเทาปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะราคานะครับคันนี้บอกเลยว่า ประหยัดจากป้ายแดงไปค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะคันนี้ป้ายแดงนะฮะอยู่ที่ราวๆเกือบเกือบหกแสนบาทนะฮะแต่ว่าเราไม่ขายนะฮะคันนี้ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะแล้วก็บอกว่าออปชันนี่คือจัดเต็มให้มากนะฮะเดี๋ยวเราพาไปดูรอบคันนะฮะแต่ก่อนที่จะไปดูรอบคันนะฮะเรามาฟังโปรโมชั่นกันก่อนนะครับโปรโมชั่นของเรานะครับตอนนี้นะฮะ ไมคาศาสตร์ความสุขอ่านะครับเป็นโปรโมชั่นใหม่ของทางร้านเรานะครับเหมือนเดิมนะครับฟรีจัดฟรีโอนนะครับฟรีประกันภัยให้นะฮะถ้าลูกค้าซื้อเป็นเงินสดนะฮะเราโอนให้ฟรีไม่เก็บค่าภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะที่สำคัญมีรับประกันเครื่องและเกียร์ให้หนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลนะครับแล้วก็มีฟรีบริการฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีกหนึ่งปีนะครับแล้วก็ ย้ำกันกับราคาคันนี้นะฮะที่บอกว่าถูกกว่าป้ายแดงเกือบ สองแสน ราคาคือเท่าไหร่นะฮะราคาเหลือเพียง สี่แสน เจ็ด หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับทุกคนนะค่างวดคันนี้นะครับบอกเลยว่าอยู่ที่ราวๆ แปดพัน ไปลายๆนะครับถ้าลูกค้ามีเครดิตดีนะฮะผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนตรงปกติไม่มีล่าช้าไม่มีแท็กซิ่งไม่มีปรับโครงสร้างหนี้ไม่มีพักชำระหนี้ไม่มีผ่อนผันอะไรต่างๆนะครับส่งดีส่งตรงมาตลอดรับไปเลยนะฮะดอกเบี้ยพิเศษนะครับจากค่างวดคันนี้นะฮะ แปดพัน ปลายอาจจะเหลืออยู่แค่ แปดพัน ต้นหรือ แปดพัน กลางเท่านั้นนะฮะบอกเลยว่าค่างวดนี้เราคิดคำนวณที่ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะครับแล้วก็คิดที่เรทฟรีดาวน์นะฮะบางคนบอกว่า มันจะดีกว่าป้ายแดงได้ไงพี่ผ่อนยัง แปดพัน กว่าบาทอยู่เลย ดูกันที่เม็ดเงินในการออกรถอันนี้คือฟรีดาวน์นะครับ ป้ายแดงดาวนะครับมีแน่ๆยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบโดนปรับดาวแน่นอนนะครับแล้วก็ตอนนี้นะฮะถ้าใครอยากดูสามารถเข้ามาดูที่ร้านได้เลยนะฮะเดี๋ยวฝากร้านก่อนตั้งแต่ช่วงต้นแล้วก็เดี๋ยวตอนปลายฝากให้อีกรอบหนึ่งนะฮะร้านของเรานะครับเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับ เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นไม่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์นะจ๊ะไม่มีได้ไงเราบ้าเปล่าทำงานไม่มีวันหยุดไม่ได้นะฮะร้านของเรานะครับเดือนเมษายนนี้นะครับจะหยุดห้าวันด้วยกันนะตั้งแต่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านะจ๊ะเปิดร้านอีกทีวันที่ยี่สิบนะครับแต่ว่าร้านของเราปกติเปิดทุกวันอยู่แล้วนะ เสาร์อาทิตย์ไม่หยุดเปิดปกติวันที่ถ่ายทำอยู่นี้ก็คือวันอาทิตย์นะครับร้านเปิดปกตินะฮะใครอยู่ละแวกใกล้เคียงนะครับอยากดูรถสามารถเข้ามาดูก็ได้นะฮะมาแล้วก็เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะพาทุกคนไปดูรอบตัวรถนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจยังไงบ้างไป let's go มานะฮะหลังจากที่เราแจ้งข้างต้นแล้วนะฮะว่าเราจะพาดูแบบจัดหนักจัดเต็มมาดูเลยนะครับว่าออปชั่นมีอะไรบ้างนะฮะเริ่มต้นที่ไฟหน้านะครับเป็นระบบฮาโลเจนนะฮะ มีไฟเลี้ยวในโคมแล้วก็คันนี้ด้านล่างเป็นไฟหรี่นะฮะไม่ใช่ไฟตัดหมอกนะครับคันนี้ไม่มีไฟตัดหมอกให้นะฮะตัวนี้นะครับจะเป็นโฉมใหม่ minor change แล้วนะครับมีกระอ่ากระจังหน้านะครับเป็นตารางแบบนี้นะครับแล้วก็คันนี้มีสเกิร์ตหน้าให้เรียบร้อยนะฮะสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตท้ายสเกิร์ตข้างมีให้ครบนะฮะบอกเลยว่าสวยงามมากๆคันนี้นะครับภาษีนะครับหมดเดือนมิถุนายนนะฮะใครมาจาก YouTube นี้คลิปนี้ตัดคลิปได้เลยว่า เฮ้ยนี่เดี๋ยวแถมพอไอเขาเรียกว่าอะไรนะภาษีแถมภาษีให้ฟรีนะฮะคันนี้นะครับมากับล้อกระทะขอบสิบห้านะครับไฟเลี้ยวอยู่ที่ด้านแก้มด้านข้างนะฮะรถคันนี้ผ่านการตรวจ Good Inspection เรียบร้อยนะครับนะนี่ นะฮะบางคนถามว่ามันคืออะไรพี่ตรวจ Good Inspection เห็นพี่พูดจังเลยนะฮะมันคือบริษัทรับรองมาตรฐานรถยนต์จากญี่ปุ่นนะครับคือรถคันไหนเคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อดัดแปลงจะไม่ตรวจให้ทั้งสิ้นนะครับรัฐ อ่าบริษัทนี้จะตรวจแต่รถที่ห้าดาวเท่านั้นนะฮะต้องรถสภาพดีๆเท่านั้นนะครับ มีกันศาสตร์นะครับให้ทั้งสี่ด้านนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะครับประตูมือเปิดสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ นี่แล้วบางคนถามว่าพี่ไอ้สวิฟอะมันไม่มีที่เปิดข้างหลังอะหนูจะเข้ารถยังไง นี่นะฮะมันอยู่ข้างบนตรงนี้อ่าเวลาเปิดก็งัดตรงนี้นี่แค่นั้นเองนะครับสวยงามมากนะฮะไฟท้ายนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี นะฮะชุดแต่งนี่ข้างบนมีวิงหลังมาให้นะฮะนี่วิงหลังมาให้นะครับแล้วก็ สเกิร์ตท้ายนะฮะมีเซ็นเซอร์พร้อมกล้องถอยหลังนะฮะมีท่อหลอกให้สองอันเพื่อความสวยงามนะครับ นี่ สวยนะครับบอกเลยว่าสภาพนี่คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเดี๋ยวจะหาว่าคุยแล้วกันเอาแค่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเนาะนะฮะแต่ว่าสวยจริงสภาพสวยจริงนะฮะคันนี้น้ำมันเชื้อเพลิงเป็นเบนซินนะครับ เก้าหนึ่งเก้าห้า อี สิบ เติมได้ปกตินะจ๊ะระบบ Dual Jet นะฮะระบบท่อคู่นะฮะแต่ว่าท่อมันจะอยู่ข้างล่างนะครับไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะฮะคันนี้ลืมบอกว่าเป็นสีเทาเมทัลลิกนะครับรถคันนี้เป็นสีเทาเมทัลลิกนะมา ดูข้างในดีกว่าว่า มีอะไรให้ชมบ้างนี่นะฮะ ระบบกุญแจ Push Start นะครับมี Auto Off ให้นะฮะมีการเลื่อนถลายให้ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านขวามือนะครับกระจกปรับและพับไฟฟ้าทั้งหมดนะฮะบานเลื่อนสี่บานเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับมีระบบ central lock ล็อกกระจกนะฮะแล้วก็มีลำโพงทางด้านล่างให้ด้วยนะครับแล้วก็ ตรงนี้ จะเป็นสีขาวนะฮะเป็นคลิปสีขาวเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในแต่ก่อนไปดูข้างในนี่ อ่า แกะโชว์แกะยากนิดนึงนี่นะฮะ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับเดิมทุกจุดนะฮะรับประกันได้เลยนะครับว่าไม่มีการเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำและจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับรถร้านเรามีการันตีให้ ทุกคัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะไปแล้วก็เดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจยังไงกันบ้างนะครับไป เราดูภายนอกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตจัดแจงร่างกายแป๊บนึงนะฮะนี่เหยียบกุญแจสตาร์ท ให้ดูเลขไมล์ก่อนเลยนะอันดับแรกนะฮะ เลขไมล์นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้ากิโลนะครับ คันนี้บอกเลยว่าใหม่มากนะฮะเบาะปรับระดับสูงต่ำได้นะฮะนี่ สามารถปรับสูงต่ำได้ด้วยนะฮะนี่เห็นไหมนะฮะ มานะฮะเริ่มที่ตรงไหนดีนะฮะเห็นหน้าจอไหมนี่หน้าจอ Android สิบนิ้วโคตรใหญ่ นะฮะอ่ะที่พวงมาลัยก่อนแล้วกันนะฮะ พวงมาลัยคันนี้นะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ อ่าใช้งานได้ปกติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะตรงนี้ ตัวนี้นะครับจะเป็นแบบดิจิตอลทั้งหมดนะฮะนี่จะเป็นเข็มโชว์เวลาปิดปุ๊บตัวพวกนี้จะหายไปนะฮะแล้วเวลาสตาร์ทมันก็จะขึ้นมาใหม่ประมาณนี้เนาะ แอร์นะครับแยกสองฝั่งซ้ายขวาชัดเจนนะครับแล้วก็ทุกคนสังเกตตรงคอนโซลหน้าดีๆนะ มันจะมีแถบสีขาวๆตัด สวยงามมากนะครับ มีให้สามฝั่งนะมีตรงนี้นะ ตรงคนขับตรงคนนั่งข้างแล้วก็ตรงคอนโซลกลางนะครับ หน้าจอ Android ระบบสัมผัสนะฮะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนี่ตัวนี้ปกติไม่มีนะแต่ว่าเนี้ย ติดตั้งมีให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ลูกค้าเปลี่ยนแค่ล้อแม็กกับใส่กล้องบันทึกหน้ารถจบนะ หน้าจอตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูหน้าจอฝากโปรโมชั่นไว้นิดหนึ่งนะครับ ไมคาศาสตร์ความสุขนะฮะ โปรโมชั่นนี้นะครับ บอกเลยว่า ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีประกันภัยนะฮะ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโล ฟรีค่าบริการทางธนาคารให้ทุกอย่างนะฮะ ใช้เงินจองเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะฮะ โปรนี้นะฮะ สิ้นสุดวันที่ สามสิบ เมษายนนะครับ อยากได้อยากเอารีบมานะฮะ แล้วก็คันนี้นะที่เราอยู่ณตอนนี้นะ เพื่อใครกอมาอยากดูภายในเลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเราอยู่บนรถ Suzuki Swift นะฮะ หนึ่งจุดสอง จี แอล สีเทาปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะ ราคาป้ายแดงน่าจะอยู่ราวๆ ห้าแสน กว่า แต่เราไม่ขายนะฮะ เราขายเพียงแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท รถปี ยี่สิบสอง เลขไมล์แค่ หมื่นแปดพัน ทุกคนนะฮะ สูสีกับป้ายแดงมาก เป็นตัวใหม่ไม่ได้เชนเรียบร้อยนะฮะ มา ดูเลยว่ามีออปชันอะไรน่าสนใจบ้าง นะฮะ อันดับแรกเปิดไปให้ดูแล้วนะฮะ กล้องมองหลัง นี่ นะครับ เปิดเพลงวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้เราสามารถใส่ฟงใส่ไฟล์อะไรไปได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันคือหน้าจอ Android นะครับ เชื่อมต่อกับบลูทูธ โทรศัพท์ตัวเองได้ หรือว่าจะปล่อย Wi-Fi เข้าเครื่องก็ได้ นะครับ เปิด YouTube ได้นะ อันนี้วิดีโอมันก็จะเป็นวิดีโอที่แบบว่าเราเสียบไว้ใน ยู เอส บี นะ อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอ เก่าที่ เจ้าของเขาใส่มา อ่า นะครับ อันนี้คือของเจ้าของเก่าเขาใส่มานะ แบบว่าเขาอยากจะเอาไว้แบบดูเพลินๆ การทำอาหาร จะให้ ให้ทุกคนดูภาพและสีนะฮะ ภาพและสีมันสด มันแบบเสียงมันโอเคนะ นี่ อันนี้ไม่โดนลิขสิทธิ์แน่นอนนะฮะ อ่า มีกุ้งล็อบสเตอร์ด้วยนะฮะ บอกเลยว่าภาพและสีสวยงามมาก แล้วย้อนกลับยังไงล่ะ นี่ไง เห็นใครเห็นตุ่มย้อนกลับไหม นี่กดตัวนี้ได้เลยนะ ย้อนกลับมาปุ๊บ เพลงบลูทูธเข้าได้หมดเลยนะฮะ หรือว่าจะเข้าหน้านี้ก็ได้ ตัวนี้จะเป็นหน้า มีเดียทั้งหมดนะฮะ มีข้อมูลยานพาหนะ แต่ว่าอันนี้มันน่าจะไม่ได้ ไม่ได้ลิงก์กันหรอกนะครับ เพราะว่า มันไม่ได้เชื่อมกับตัวรถ มันไม่ได้เป็นหน้าจอติดรถมานะครับ นะ YouTube เปิดดูได้ปกตินะฮะ แต่ว่าแนะนำให้ ปล่อย Wi-Fi จากโทรศัพท์มือถือเราดีกว่าเนาะ เพราะว่าถ้าเปิดเนี้ยเน็ตอินเทอร์เน็ตมันช้านะครับ อินเทอร์เน็ตในตัวมันค่อนข้างที่จะช้านะฮะ แต่ว่าใช้งานได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละ นะฮะ มีคู่มือต่างๆ อันนี้ก็น่าจะเป็นคู่มือการใช้งานหรือเปล่าเนาะนะฮะ Adobe ต่างๆนะครับ นะ คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ถามว่ามี Navigator ไหม นะฮะ เดี๋ยวเข้าให้ดู นะ มี Navigator ไหม ตัวนี้ผมว่ามีนะ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยเสถียรนะดิ นะฮะ มันจะไม่ค่อยเสถียรแนะนำดูจากมือถือดีกว่า นะครับ อ่ะ อันนี้ใช้งานได้ปกตินะฮะ แต่ว่าการสื่อสารการเดินทางการดำเนินการมันอาจจะช้านิดนึงเนาะ เพราะว่ามันเป็นตัว อ่า Wi-Fi จากตัว Android ตัวนี้นะครับ ทางที่ดีแนะนำให้เปิดรับ Wi-Fi จากโทรศัพท์ตัวเองดีกว่า อันนี้จะใช้งานได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มาต่อกันที่ด้านล่างนะฮะ ระบบแอร์จะเป็นออโต้และดิจิตอลทั้งหมดนะครับ นะฮะ สังเกตดีๆ ตรงนี้จะเป็นโหมดให้เลือกนะฮะ เรากดได้นะโหมดนี่ โหมดทำอะไรได้บ้าง ลูกค้าดูตรงนี้นะ นี่นี่นี่สังเกตตรงนี้นะเนี่ยเนี่ยที่เป็นลูกศรขึ้นลูกศรลงเนี่ย โหมดปุ๊บ อันนี้ลงเท้าอย่างเดียวนะฮะ อันเนี้ยลงเท้าแล้วก็ไล่ฝ้า อันเนี้ยออกตัวอย่างเดียวเห็นไหมอ่า แล้วลูกค้าถามว่า อ้าวพี่แล้วหนูอยากเร่งลมทำไงนี่ นะกดฝั่งขวา นะฮะ นี่ อยากได้แรงๆก็เร่งได้เลยนะฮะ เย็นๆ หนูรู้สึกร้อนจังเลย อยากให้แอร์มันเย็นขึ้นทำไงดูนี่นะฮะ อยากให้เย็นบิดมาฝั่งซ้ายนะฮะ นี่อุณหภูมิมันจะลดลงนะฮะ อ่า แต่ว่าถ้าอยากแบบ อุ้ยรู้สึกหนาวแล้วหมุนมาทางขวานะฮะ อ่า หรือว่าแบบพี่หนูไม่ไม่อยาก กดอะไรเลยอ่ะ กดออโต้ทีเดียวจบ อ่า พอขึ้นออโต้ปุ๊บตรงนี้นะมันขึ้น อันเนี้ยเป็นออโต้แล้วมันจะขึ้นออโต้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะจัดการระบบความเย็นภายในรถให้ทั้งหมด แค่นั้นเอง อ่า ตัวนี้นะครับมีช่องเสียบแบบ สิบสอง โวลต์ให้สองที่นะฮะ ตรงนี้เสียบหัวแปลง สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็ตรงนี้เสียบ สาย ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะ เราสามารถ ฟังผ่านวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ไว้ใช้แบตแล้วกันเนาะ สามารถวางแก้วเล็กๆได้สองใบนะครับ แล้วก็ระบบเกียร์ นะฮะ กดตรงนี้ อ่า นี่ นะฮะ ตรงนี้กดไม่ได้นะทุกคน เนี่ยไม่รู้มันคือตุ่มอะไร แต่กดแล้วมันดันเกียร์ไม่ได้ อ่า มีชิปล็อกให้นะครับ เวลาลูกค้าดับเครื่องกดตัวนี้ได้เลย กดให้มิดแล้วก็ลากลงมาตรงเกียร์ N เวลาจอดในห้างอะไรพวกนี้เนาะ นะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็นที่วางของให้เล็กๆน้อยๆนะฮะ ตรงนี้ข้างหลังวางแก้วได้หนึ่งอันนะครับ ตรงนี้จะไม่มีที่วางแขนเนาะ นะฮะ เบรกมือเหมือนเดิมนะฮะ ยกขึ้นเนี่ยเวลาถ้าเราดึงอย่างเงี้ย ยกขึ้นเนี่ย กดอย่างเงี้ยมันกดไม่ลง ยกขึ้นนิดนึงนะครับเป็นทิศเล็กๆน้อยๆแล้วกดแล้วก็ปล่อยนะฮะ แล้วเวลาดึง ดึงแบบปึ๊ดไปเลยอย่างนี้นะ ไม่ต้องไปดึงแบบค่อยๆดึง โอ้ กลัวมันเจ็บนะฮะ ไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวมันจะเบรกไม่อยู่นะฮะ ดึงนี่ ทีเดียวจบ แล้วก็มีแอร์แบ็กคู่หน้าสองลูกนะฮะ คันนี้มีแอร์แบ็กคู่หน้าสองลูก ระบบกุญแจ push start เนาะนะฮะ แล้วก็คันนี้ไม่ผ่านการเจิมใดๆมานะฮะ ไม่เคยผ่านการเจิม ไม่ผ่านมือหลวงพ่ออะไรมาเลยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนี่ ถุง ยังไม่ได้แกะใช้เลยนะฮะ เอาสแกนบาร์โค้ดได้นะฮะ สแกนเช็คได้เลยนะฮะ สองฝั่งซ้ายขวานี่นะฮะ สแกนได้ทั้งคู่นะฮะ อ่า ไฟพี่อยากเห็นไฟเป็นยังไง นี่ไฟประมาณนี้นะครับ อันนี้เราเปิดแบบปิดอยู่เนาะ มันจะมีแบบอย่างนี้ อันนี้คือปิดประตูไม่สนิท แล้วก็อันนี้คือเปิด อันนี้คือปิด อ่า แล้วก็จะให้ดูลายเบาะนิดนึงทุกคน เบาะเป็นเบาะผ้าก็จริงนะ แต่ทุกคนดูลายเบาะนะ เป็นลายเหมือน รถยุโรปยี่ห้อหนึ่งนะทุกคน แล้วก็ทรงเบาะสรีระเบาะ ผมว่ามันมันโอเคนะ เป็นผู้ชายร่างใหญ่นะครับ แต่ว่าเฮ้ยนั่งแล้วโอเคนะ แล้วก็ อัดแบบเวลาการขับขี่ต่างๆ สมรรถนะช่วงล่างใช้ได้นะฮะคันนี้ บอกเลยนะฮะว่าใครที่อยากได้รถผ่อนราคากลางๆ จะบอกเบาๆก็ไม่ได้หรอกมันก็ไม่ได้แบบราคามันก็ไม่ได้เบามากหรอก แต่ว่าราคาผ่อนอยู่กลางๆ ไม่ได้แรงมากอะไรประมาณนี้นะ ถ้าลูกค้ามีประวัติการผ่อนดีเครดิตดี มีส่วนอ่า ดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะครับมาแล้วก็เดี๋ยวเราดูข้างหน้าเสร็จแล้วเดี๋ยวพาไปดูข้างหลังว่าข้างหลังมีอะไรน่าสนใจไงกันบ้างไปไปกันเลย มานะฮะหลังจากที่เราเข้ามาข้างหลังแล้วนะฮะสิ่งแรกที่อยากให้ทุกคนดูเลยนะ นี่ มีพรมรองให้ด้วยนะ เนี่ย อันเนี้ยชุดชุดหนึ่งก็หลายตังค์นะ หลายร้อยอยู่นะฮะ หลายชุดหนึ่งหลายร้อยนะครับ แล้วก็เบาะนะฮะเหมือนเหมือนด้านหน้าเลย แต่ว่าอันเนี้ยลายมันจะแบบเห็นชัดกว่านะ เป็นลายแบบรถยุโรปอันนึง ใส่คาร์ซีทได้ทั้งสอง สองเบาะนะฮะ ใส่ได้สองอันเลยเนาะคาร์ซีทนะฮะ มีเบาะรองหัวคนตรงกลางให้นะครับ มี belt ให้สามอันนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะ อย่าลืมนะฮะ คันนี้เรามีราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ ค่างวดบอกเลย แปดพัน กว่าบาท ลูกค้าซื้อได้นะ อันนี้จะบอกว่าใน rate ฟรีดาวน์นะทุกคน ถ้าลูกค้าดาวน์พี่อยากดาวน์เท่าป้ายแดงอะได้ไหม ได้ไม่มีปัญหาครับ ค่างวดลดลงไปอีกนะฮะ แต่ว่าคันนี้มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะทุกคน ข้างในอ่ะมันก็ค่อนข้างที่จะกว้างแหละ แต่ว่ามันก็ไม่ถึงว่ากว้างมาก แต่ว่าเวลาลูกค้านั่งอ่ะ อาจจะแบบอย่างเราตัวสูงอ่ะ อันเนี้ยมันอาจจะชนหลังนิดนึง แต่ว่ามันยกได้ อ่า นี่มันยกขึ้นสูงได้นะฮะ เนี่ยประมาณนี้ ถ้าอยากให้มันแบบยกสูงๆก็นี่ อ่า มันจะไม่ชนแล้ว แต่ว่าเวลานั่งมันอาจจะแบบ รู้สึกว่าอย่างเราอ่ะตัวใหญ่มาเลยนั่งแบบตรงไปนิดนึงเนาะ แล้วก็มีช่องเก็บของตรงนี้ให้นะฮะ อันนึง แต่ว่า รถคันนี้เวลานั่งอาจจะต้องรบกวนคนข้างหน้า เอ้ยชาร์จแบตให้หน่อย เอ้ยหันแอร์มาทางนี้หน่อยทางนู้นหน่อยนะ อาจจะเป็นในลักษณะนี้นะครับ แต่บอกเลยว่า เชื่อเถอะ คุ้มค่าคุ้มราคากับเงินที่คุณจะต้องเสียไปอย่างแน่นอนนะฮะ แล้วก็ก่อนที่จะไปดูห้องเครื่องนี่ ตรงนี้ มันมีที่วางของได้นะ แต่ว่าอันนี้ไม่แนะนำให้วางหรอก เพราะว่าเวลาแบบว่าเราเปิดฝากระโปรงอ่ะ อันนี้มันจะยกขึ้น เวลาเปิดปุ๊บ อันนี้มันจะยกขึ้นมา มันทำให้ของอ่ะ หล่นนะ เปิดไว้อย่างนี้เลยแล้ว บางคนถามว่ามันมีประโยชน์อะไร อันนี้ถ้ามันวางของไม่ได้ มันมีประโยชน์เอาไว้สำหรับปิด ของที่อยู่ในช่องข้างหลังเรา ว่าเราใส่อะไรไปบ้าง มีกระเป๋าเงินกระเป๋าทองอะไรอยู่ข้างหลังหรือเปล่าเนี่ย อันนี้มันจะช่วยบดบังสายตาจากผู้ไม่หวังดีให้เราได้นะฮะ มา แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูห้องเครื่องนะครับ ว่าห้องเครื่อง หนึ่งจุดสอง ลิตรเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ ไปไปดูกันเลย มานะฮะหลังจากที่เราดูภายนอกและภายในกันไปจนจุใจแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูภายในห้องเครื่องกันบ้างนะฮะว่ามีอะไรบ้างอ่านะครับ ขุมพลัง หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับตัวนี้เป็น Eco Car นะฮะให้ความประหยัดในเรื่องของน้ำมันนะฮะนี่ นะฮะเครื่องใหม่มากๆนะฮะแบตเตอรี่เราชาร์จให้เรียบร้อยนะฮะก็ดูแล้วถ้าว่าแบตมันค่าไม่ได้อะไรไม่ได้เราเปลี่ยนให้ใหม่ทันทีนะครับรถคันนี้รับประกันโครงสร้างเดิมทุกจุดนะครับอ่าน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับสักตัวนะฮะฉนวนกันความร้อนเดิมนะครับห้องเครื่องเดิมๆตอนนี้มีระบบเบรก เอ บี เอส ให้ด้วยนะฮะ ห้องเครื่องตัวนี้จะเป็นสี่สูบนะฮะตัวนี้จะเป็นเครื่องสี่สูบนะจ๊ะอ่า ระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะจะอยู่ทางด้านหลังแบตนะครับอ่าจะเป็นเส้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 นอยู่สี่เส้นนี่ตรงนิ้วมือนะฮะ มีรับประกันเครื่องและเกียร์ให้หนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้า สบายใจได้เลยนะฮะปลอดภัยหายห่วงอย่างแน่นอนนะครับรถร้านเราดูแลหลังการขายให้ตลอดนะฮะรถมีปัญหานะครับติดต่อได้เลยนะฮะเราบอกเลยว่าติดต่อไม่ยากนะฮะ ตอนซื้อติดต่อง่ายยังไงขายแล้ว service ติดต่อง่ายแบบนั้นนะฮะแล้วก็ บอกเลยนะครับว่าใครอยากได้คันนี้ให้รีบมาจับรีบมาจองนะฮะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเอาได้ให้รีบเอานะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับการดูรีวิวรถฉบับเต็มนะครับกับเจ้า Suzuki Swift นะฮะ หนึ่งจุดสอง จี แอล สีเทาปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะฮะบอกเลยว่าจุใจแน่นอนนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะฮะบอกเลยว่าออปชันเนี่ยมีให้ครบนะฮะอย่างที่ดูไปแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งรอบคันนะฮะกล้องถอยหลังเซ็นเซอร์ถอยหน้าจอ Android สิบ นิ้ว โอ้โหมีให้ครบจัดเต็มให้ทุกระบบนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะฮะระบบคันนี้เป็นกุญแจ push start เลขไมล์โคตรน้อยนะฮะกับราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครนะฮะที่อยากดูตัวจริงนะฮะสามารถเข้ามาดูได้ที่ร้านของเราเลยนะฮะร้านของเรานะครับ เปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะฮะเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับถ้าใครอยากมาหลังหกโมงเย็นแจ้งทีมเซลล์ไว้ก่อนได้เดี๋ยวเราจะอยู่รอนะฮะแล้วก็ ร้านของเรานะครับแจ้งทำการหยุดห้าวันนะครับช่วงสงกรานต์นะฮะสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ใครจะซื้อเงินสดมารีบมาดูนะฮะใครจะจัดไฟแนนซ์ให้รีบจัดตั้งแต่ต้นเดือนนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับฝากที่ตั้งร้านไว้นิดนึงนะฮะร้านของเรานะครับอยู่ติดถนนสุขุมวิทเลยนะครับถ้าลูกค้ามาจากทาง สัตหีบลูกค้าไปยูเทิร์นแยกเทพประสิทธิ์ได้เลยนะครับพอยูเทิร์นกลับมาปั๊บขี่ตรงมาเรื่อยๆนะฮะร้านอยู่ทางซ้ายมือนะครับจะมีธงชายหาดโบก พัดไหวอยู่นะครับแล้วก็ถ้าลูกค้ามาจากทาง ศรีราชานาเกลือนะครับตรงมาอย่างเดียวเลยนะครับร้านอยู่ทางซ้ายมือเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ฝากช่องทางการติดต่อไว้ด้วยนะครับร้านของเราที่เรากำลังถ่ายทำอยู่ณตรงนี้นะครับคือ YouTube นะฮะแล้วก็จะมีเป็น Facebook TikTok อันนี้เราจะมีไลฟ์สลับกันนะฮะมี Facebook TikTok นะครับ Instagram เป็นเว็บไซต์ ไลน์ร้านแล้วก็ไลน์ส่วนตัวเซลล์นะฮะอยากติดต่อช่องทางไหนเลือกได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะฮะต้องขอตัวลาไปก่อนไว้จะเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
และถ้าจะหารถมือสองสภาพดีล่ะ
ต้องไม่ค่ะ เราแค่แต่รถสภาพดีๆสภาพแบบ นางฟ้า อ๋อเรามีรถที่คุณกำลังจะ ตามหา